สร้างนี่ยังอันสีเขียวๆสร้างนี่ยัง
ย่าบอกว่าให้ไปดูโรงแรมหน่อย คาเฟ่มันจะเสร็จแล้วย่าบอกให้ไปดู เนี่ยเจ้าของเขาเนี่ย เนี่ยเจ้าของเขาเนี่ย <laughs> เจ้าของคาเฟ่อยู่นี่เนี่ย เจ้าของคาเฟ่เขาอยู่นี่เนี่ย เพชรกับพลอยเนี่ย เพชรกับพลอย ใช่ไหมคะ
เสียใจว่าเขามาอยู่หมด
จ้า จ้า โอ้เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวมีคนมาส่งของแล้วไปเอารับของก่อน รับของก่อน จ้า โอ้ฮ้อนแดดได้ลูกฮ้อนแดดไหมมันฮ้อนตีนไหม ฮะ
แม่เพิ่นบอกขนมขนมมันแม่สั่ง FC สั่งอยู่
อะไรคะน่ะ
ขนมจ้ะ
ขนม
เขาบอกว่าอะไร
อ๋อ
ฝากให้เต้าพี
เต้าพีพีเหรอคะ
ยาย
เอาขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูด้วยเนาะนี่เนาะ ยายคือเป็นตะสังทยาย
จะสั่งไหม
หรือที่เลี้ยงหลานเป็นหมาทยายนะ
อ้าเป็นม้าเลยนะ
เลี้ยงหลานเป็นหมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อีกคนนึงไปไหนคะ
คนหนึ่งอยู่ในห้อง
ยายคือเป็นหมาทยาย
ขอบคุณอยู่ในห้องอยู่
ยายก็อยู่ในโทรศัพท์กัน
ล็อกไว้ กุญแจอยู่กับตานู่น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นี่คือเป็นตะสังแท้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขนมเหรอ ใครเอาขนมมาให้หนูนะ
แดงนอน
แดงนอนอยู่ไหนอะลูก แดงนอนอยู่ไหนนะ แดงนอน
แดงนิชี
เออแดงนิชี
ไม่
นิชี นิชี อัพ อัพ ยายยาย เอามีดมาปาดเบิ่งเนี่ย ขนมหรือเปล่า ขนมหรือเปล่า โอ้ยใครส่งอะไรมาให้หนูนะ เออดูซิดูซิดูซิ ดูซิดูซิ ฮะฮะเออให้เขาแกะดูให้เขาแกะดิเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ฮะ อะไร ฮะอะไรอะลูก
ของว่า
ของเล่นหรือเปล่า
ของเล่น
พี่เต้าพีพี มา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 เปิดออกยายเปิดออกอันนี้กระดาษเฉยๆเหรอกระดาษ ชึบชึบ เปิดดูเออนะมาให้ยายบีบเลยนะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก อะไรอ่ะ ลูกขนมไงนี่ไงขนม ขนมนี่ไงลูกขนมเนี่ยขนม
ไม่
ใช่ขนมดึงขึ้นออกดึงออกเลย ดึงออกเลย อ้าขนมห่ออย่างดีเลย ขอบคุณค่ะ ใครนะ ส่งขนมมาให้หนูอ่านดูก่อนนะ หนูมาเอาขนมมา
มากินไหม เนี่ย
เมืองสุโขทัย จากใครนะ ยายอ่านก่อน จากภาษาอังกฤษค่ะ อ่านไม่ออก <laughs> หมู่ 1 ตำบลปากแคว อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ฝากมาให้หนูนะคะ ใครเด้อ ขอบคุณนะคะ จ๋า จ๋า ของแตน อ๋อ ของแตน ขนมไงลูก ขนม ขนมปังคุกกี้ โอ้ย นี่ โอ้ อันบักใหญ่เลย อันไม่ใหญ่เลย อ่ะ เอาไปฝากย่าด้วย เอาไปฝากย่าแตนด้วยนะ ฝากย่าแตนด้วยนะ เอาให้ใครกิน เอาให้ทวดกินเลย ให้ทวดกิน ทวดเอาหน่อย ทวด ทวดเอาหน่อย ทวดเอา
หวานบ่ล่ะ หวานบ่
หวาน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน จ้า เอาขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ เอาขอบคุณค่ะ น้องเพชร ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขนมอร่อยอร่อยนะคะ คุกกี้ กินคนละอันเลย นั่นน่ะ ขอบคุณค่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อร่อยเลย พูดอ่ะ เอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นางงาม นางงาม เอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ้ย เมื่อวานนี้ยายทำอย่างเงี้ย ยายทำอย่างเงี้ย ให้เดินน่ะ ยายทำอย่างนี้ให้เดินเมื่อวานนี่ เดินได้ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ นางงามเขาเดินอย่างนี้เมื่อวานนี่ ยายทำให้เดินดูดิเมื่อวาน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เดินดีๆ นะ หนึ่ง เย้ย ตกแล้ว ขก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  เอาหมอนใส่ไง เมื่อวานนี้ยายพาเดินดู อันนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้ก็ได้เนี่ย อ่ะ ยืนดีๆ นะ เดินตรงๆ นะ เอาไป โอ้ย นางงาม อ๋อ อันนี้ขนม จ๋า นี่อะไรอะลูก ว้าว ว้าว แกะ แกะพอนะ แกะหน่อยพอนะ ไหน โอ้ยเนาะ ข่อยจะบ่มักซะเนาะเนาะ แต่ให้มีบีอันนี้ไปยายบี ใส่ปากยายบี อันนี้ยายบ่กิน
แกะหน่อยจ้า
จ้า
แกะ
แกะหน่อยจ้า แกะหน่อยจ้า อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าจะแกะ อ่ะ เต้นให้ดูก่อน อ่ะ เตะติงติง แล้วก็เตะติงติง อ่ะ คนนี้ด้วย เตะติงติง แล้วก็เตะติงติง แล้วก็เตะติงติง คนละสไตล์นะเนี่ย เตะติงติงติง ก็นี่เล่นแอว อ่ะ แอวดีดี เอาใหม่ เอาใหม่ เตะติงติง แล้วก็เตะติงติง เตะติงติง แล้วก็เตะติงติง เตะติงติง แล้วก็เตะติงติง เตะติงติง แล้วเตะติงติง โจ๊ะติงติงโจ๊ะ เดี๋ยวยายจะแกะให้แล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย ออกสิ
เฮ้ย ออก
แซ่บสิเนี่ยนั่ง
อันนี้มันเป็นขนมอร่อยอยู่
อืม
ใส่เท้าก่อนโอ้ยายใส่รองเท้าเอาถอดรองเท้าก่อน
มันเคยเคยออกมาเอา นี่เอา บ่เคยกับบ่ได้คุ้มเคยนี่ได้นี่ เลย
อร่อยมากเลยขอบคุณนะคะ ขนมอร่อยปังเนยปังกระเทียม เชฟขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณป้าคุณ ฝากให้เต้าพีพีทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีมีแห้งเด้อผู้ทรงนะกินมาให้อีหลากไรเนาะ อร่อย
น้อยมาเหรอ
น้อยมาเหรอใช่ไหม
หวาน
ใช่ไหม
หวานหวานบ่มีคนบอก
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่หรอก กินอร่อยเลย
ไม่ใช่หรอ
หวานหวาน
อร่อยไหมลูก อร่อย
มันเป็นอัน มันก็น้ำตาลนี่มา
เป็นกระเทียมมันเป็นแป้งหอม
มันจะขนมเล็กน้อยกินเนี่ย
อันนี้กินตอนเช้ากินใส่นมก็ได้
น้องเพชรอยากคาย
เอาอยากกินทีละหลายลูกอ่ะโอ้ยลูกข่อย
ลูกอยากคาย
อยากกินทีละหลายเด้อลูกอยากกินทีละหลายกินทีละอัน ค่อยๆกินลูกหลานค่อยๆกิน
กินเท่าละอัน
ค่อยกินค่อยกิน
ขนมหนังเนี่ยแหละ โอ้ ขนมแข็ง
ยายเอา มาให้แน่น เห็นละไปละ
มันไม่ทำไม่
พูดให้ว่าน้ำข่อยเอา ใส่มาไว้ให้มันไข่หมดเนี่ย บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด ขนมปังนู้ขนมมีขนมปังด้วยนะคะ เนี่ยขนมปังกรอบอุ้ยนี่อร่อยกินกับกาแฟตอนเช้า อันนี้ก็คุกกี้ เอาอีหลาจะเฮ็ดเหล่นไหมล่ะลูก อีหลาจะเฮ็ดเหล่นเด้ออีหลาต้องเก็บไว้
วันนี้มุตวนกินเขาก็ปิ้ง นี่อัน ไอ้โทรหาบักโต
อร่อยมีไส้อยู่ข้างในด้วย
บักโตได้วานจังไหน จงไว้ให้น้ำแม่เด้อยาเฒ่าจงปิ้งหมูไว้ทานเนี่ยพะ นี่จะบอกอยู่ถึงเขาบอกแม่นก็มาแล้ว ที่อัน เขียวความดันขึ้น200 200กว่า
เป็นโรค เป็นความดันเจียว
โอ้ยเย็นหมดแล้วหัวมัน
เว้ย
เย็นคือน้ำนี่
แม่มันตายกับทันหันเลยได้แม่
มันสิตาย
ความดัน
บาดนี้แก้พากันแก้กันไปหาหมอ
เส้นเลือดในสมองแตก
เออ แก้ไปหาหมอ มันไข้ตัวมันทัน มันเย็นเมื่อเราหัวมันเห็นว่าผู้เบิ้งนี่เบิ้งบ่ได้เลย เลยมาแล้วขนของมาจ้าง5,000มาหอดบ้าน